เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2546 หน่วยงานภาครัฐจะเรียกชาวบ้านมาประชุม เพื่อปรึกษาหารือ มีชาวบ้านที่เข้าร่วมประชุมประมาณ 20-30 คน การประชุมก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าใดนัก เพราะจะมีเพียงความคิดของแพทย์ ครูและผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากประชาชนไม่มาร่วมประชุม ต่อมาผู้ใหญ่เม้งธีรโชติรุ่งรัตน์พัฒนเสนี มีแนวคิดว่าทำอย่างไรให้ชาวบ้านมาประชุมกันมากๆ จึงได้จัดตั้งสภากาแฟ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยใช้พื้นที่ของอนามัยเป็นจุดเริ่มต้น และใช้งบประมาณจากเงินเดือนของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ทำข้อตกลงร่วมกันกับภาคส่วนราชการ 4 หน่วยงานได้แก่ ผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล อนามัย และอำเภอ เชิญชวนชาวบ้านมาปรึกษาหารือเพื่อสะท้อนปัญหาต่างๆ และในการดำเนินการ โดยเริ่มจากการฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน ทำให้สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ โดยสภากาแฟดังกล่าวมีการประชุมทุกวันที่ 5 ของเดือน เมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านหรือประชาชนมากขึ้น ทำให้มีชาวบ้านมาเข้าร่วมประชุมเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนชื่อจากสภากาแฟเป็นสภาประชาชน และได้ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และวิทยาลัยพยาบาล ทำการเก็บปัญหาต่างๆจากประชาชน และจัดหมวดหมู่ของปัญหา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาการใช้สารเคมีในการทำการเกษตรของประชาชน ปัญหาการใช้สารเคมีส่งผลให้ทั้งคนใช้ คนกิน และคนที่ตั้งอยู่บ้านใกล้เคียง เป็นมะเร็งมากขึ้น จึงได้เริ่มจัดทำโครงการ 1 ชั่วโมงหรรษาพารวย โดยเริ่มจากการปลูกผักกินเอง ถ้าเหลือก็ให้นำมาขาย โดยผักที่ปลูกกินเองได้แก่ ขิง ข่า ตะไคร้ และเกิดการรวมกลุ่มกันกับของผู้ใหญ่เม้งและกำนันกำพล รวมกันซื้อที่ดินหนึ่งแปลงจัดสรรเป็นล็อกๆ ล็อกละแปลง แล้วตั้งโครงการยืมอนาคตสร้างอนาคต ทำแผนการผลิต โดยมีเงื่อนไขห้ามใช้สารเคมีในการเพาะปลูก และวางแผนให้มี GPS ตรวจสอบ มีการประกันราคาให้ ทำให้เกษตรอินทรีย์เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน จนปัจจุบันผลิตผักให้กับโรงพยาบาลได้แก่ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 17 และส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ไปยังต่างประเทศ ในปัจจุบันเกษตรอินทรีย์บ่อสุพรรณกลายเป็นแหล่งดูงานให้กับหลายๆสถาบัน บ้านหนองตัดสากมีเรื่องยุ่งยากต้องช่วยผันผ่อน สี่หน่วยงานต่างเข้าใจได้ผลแน่นอนทำตามขั้นตอนชาวบ้านร่วมใจทุกคน เรื่องใหญ่คือปัญหาการเกษตรที่ทำมาสารเคมีส่งผล ทั้งผู้อยู่ใกล้ผู้กินผู้ใช้เป็นมะเร็งมากล้น จึงตั้งโครงการช่วยคนคือแนวทางแก้ไข 1 ชั่วโมงพารวยโครงการนี้เกิดด้วยเริ่มต้นจากใจ ปลูกผักกินเองขิงข่าตะไคร้กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ลงขันซื้อที่ดิน หนึ่งแปลงแบ่งปันเป็นล็อกจัดสรรให้ได้ทำกิน ใช้เกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีทั้งสิ้นช่วยชุบชีวินมีประกันราคา เกษตรอินทรีย์ให้ผลอย่างดีได้ส่งสินค้า ทั้งในและต่างประเทศสำเร็จดังเจตนาเป็นแหล่งดูงานสง่ามีผู้มาดูงานมากมาย